ถ้ากล่าวถึงยานยนต์ไฟฟ้าจาก Nissan ต้องบอกตามตรงว่ามีการพูดถึงน้อยมากเลยนะครับ แม้ในไทยจะมีรถ EV อย่าง Nissan Leaf ก็ตาม แต่กระแสความนิยมของ EV จากแดนมังกร ก็แทบจะทำให้เราลืมรถ EV จาก Nissan ไปเลยนะครับ แต่ในญี่ปุ่นจะมีอีกโมเดลที่ถือว่าเป็นเรือธงสูงสุด นั่นคือ Nissan Ariya ที่ล่าสุดมีการเปิดตัวเวอร์ชัน Nismo ปรับเพิ่มสเปคมอเตอร์ไฟฟ้า ส่งผลให้มีกำลังแรงม้าเพิ่มมากขึ้น รวมถึงการตกแต่งและสเปคล้อยาง เพิ่มสมรรถนะความสปอร์ตเต็มพิกัด แต่น่าเสียดายที่โมเดลจาก Nissan รุ่นนี้กลับไม่มีวี่แววการทำตลาดในเมืองไทย Nissan Ariya รุ่นปกติจะมีทั้งการขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ แต่สำหรับเวอร์ชัน Nismo จะใช้พื้นฐานมาจากตัวขับ 4 เท่านั้น โดยตัวรถจะมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว ยางขนาด 255/45 R20 สร้างเสถียรภาพและความสามารถในการเลี้ยว รวมถึงการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง ที่ประสานกับการขับ 4 ล้อนั่นเอง ทั้งยังมีเสียงสังเคราะห์เพื่อความเร้าใจในการขับขี่ สไตล์การแข่งขันฟอร์มูล่า E เนื้อตัวมีการเสริมชุดแต่งสีดำตัดแดง มีสปอยเลอร์ด้านหลัง ล้วนส่งผลให้ตัวรถมีหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดี ส่วนภายในจะได้เบาะนั่งหุ้มหนังสีดำ ผสานหนังกลับ และตกแต่งแถบสีแดง รวมไปถึงการสลักโลโก้ Nismo เพิ่มอารมณ์ความสปอร์ตเต็มรูปแบบ ขุมพลังไฟฟ้ามีการปรับกำลังเพิ่มขึ้นประมาณ 10% ของชุดมอเตอร์ รวมกับการปรับอัตราเร่งแบบพิเศษ และโหมดการขับขี่ของ Nismo สำหรับในรุ่น Standard มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังเพิ่มขึ้น 20 กิโลวัตต์ หรือมีแรงม้ารวมอยู่ที่ 367 ตัว กับแรงบิด 560 นิวตันเมตร จับคู่แบตเตอรี่ความจุ 66 กิโลวัตต์ชั่วโมง แต่ Nissan ยังไม่ให้ข้อมูลด้านการชาร์จ หรือระยะทางการวิ่งสูงสุดนะครับ แต่ถ้าอิงจากรุ่นปกติจะวิ่งได้ 430 กิโลเมตร โดยตัวรถจะมีน้ำหนักประมาณ 2 ตัน ส่วนตัวแรงสุดในเวอร์ชัน Nismo มอเตอร์ไฟฟ้าจะมีกำลังเพิ่มขึ้นจากเดิม 30 กิโลวัตต์ หรือกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ 435 แรงม้า กับแรงบิด 600 นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ความจุ 91 กิโลวัตต์ชั่วโมง หากอิงจากรุ่นปกติจะสามารถวิ่งได้ 580 กิโลเมตร โดยตัวรถจะหนักขึ้นเป็น 2.2 ตัน ด้านอัตราเร่งจาก 0 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Nissan บอกว่าจะเร็วกว่ารุ่นปกติประมาณ 1 วินาที นี่คือสเปคเบื้องต้นที่มีการเปิดเผยออกมาจาก Nissan ส่วนราคาจำหน่ายในตลาดญี่ปุ่นนั้น คาดว่าจะมีการประกาศออกมาในภายหลังนะครับ สำหรับรถไฟฟ้า EV 100% ของ Nissan ในเมืองไทยมีบทบาทในตลาดน้อยมากเลยนะครับ หากเจ้าอาริยะมีแผนบุกตลาดในไทย ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แชร์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ